โอเค อ่า อันนี้เป็นคลิป ที่นักศึกษาจะต้องทำกลับส่งกลับมานะคะ วิธีการดูคลิปและวิธีการปฏิบัติคือขอให้ดูคลิปนี้สัก หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ แล้วก็ให้มาปฏิบัตินะ การปฏิบัติก็คือให้เปิดฟังเสียงพี่ดาวและทำตามนะคะ ทั้งหมดหก หกรอบ สิบสอง ข้างนะคะ อ่า นักศึกษาเตรียมตัวนะ ลองดูนะคะ เวลาเสื้อกางเกงถ้าเป็นนักศึกษาชายกางเกงบอลก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดมันขาบานมากก็ใส่ตัวซับในให้พี่ดาว หรือจะเป็นกางเกงวอร์มขายาวก็ได้ ส่วนนักศึกษาก็ใส่กางเกงโยคะนะคะ ซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่เลกกิ้งนะ เสื้อทุกคนจะต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกงนะคะ ถ้ามีกระดุมกว้างก็ปิดกระดุมเข้าไปเสื้อเสื้อพอดีตัวนะ อ่าโอเคนะคะ อ่ามายืนห่างจากหัวแมทหนึ่งเท้า อ่าลองวัดดูค่ะ รวบเท้าชิด ยืนหลังตรง มือวางข้างตัว หายใจเข้า มือพนมกลางอกหายใจออก ยกสองแขนขึ้น หายใจเข้ายืดท้องเอนตัวดันสะโพก หายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้าค่ะ เหยียดเข่าค้างไว้ก่อน อันนี้เราวอร์มนะ น้ำหนักอยู่ที่สิบนิ้วเท้าโยกตัวมาด้านหน้าเข่าตึงค้างไว้ค่ะ หายใจ สิบหายใจ อันนี้ให้ยืดก่อนนะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง อ่ามือวางข้างเท้าย่อเข่าแล้วก้าวขวามาด้านหลังให้สุดก้าวให้ยาวค่ะ วางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพกตามองบน อ่า นี่เช็คคะแนนนะคะ ลองดูว่าขาหน้าตั้งฉาก ขาหลังปลายเท้าราบ อ่า ห้ากลั้นหายใจก้าวซ้ายค่ะ พุชอัพ ตัวขนานพื้นสายตามองไปด้านหน้า หายใจออกเข่าลง อกลงคางวางก้นโด่งบีบศอก หายใจเข้าเลื้อย ปลายเท้าราบ หายใจออกปักปลายเท้าค่ะ แล้วยกสะโพก กดส้นเท้ากดฝ่ามือกลางนิ้วมองเข่าตัวเอง อ่า ลองนับในใจสักห้าวิ เดี๋ยวพี่ดาวนับให้ก่อนนะ ห้า สี่ สาม สอง ก้าวขวาระวางมือค่ะ ไม่ถึงเอามือจับขึ้นมาให้ถึง วางเข่าซ้ายปลายเท้าราบ กดสะโพก หายใจออกก้าวซ้าย หายใจเข้ายกสองแขนเอาแขนมาข้างหูแล้วยกตัวขึ้นมาพร้อมกันสวยมาก หายใจออกเอนตัวดันสะโพกมองตามมือค่ะ หายใจออกลดมือลง อ่า มารอบที่สองค่ะ ต่อไปทำข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้า หนึ่งมือพนมกลางอกหายใจออก ยกสองแขนขึ้น หายใจเข้า สาม หายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า สี่ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังให้สุดก้าวให้ยาวค่ะ วางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพกตามองบน ห้า กลั้นหายใจก้าวขวาค่ะ push up ตัวขนานพื้นสายตามองไปด้านหน้า หก หายใจออกเข่าลง อกลง เจ็ด หายใจเข้าเลื้อยขึ้นมาเป็นงู ปลายเท้าราบ แปด หายใจออกปักปลายเท้าแล้วยกสะโพก กดส้นเท้ากดฝ่ามือกลางนิ้ว ถ้าในครั้งถึงสองครั้งแรก หรือใครที่ส้นเท้าไม่ติดพื้นเลยไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งส้นเท้าจะติดพื้นเอง แต่อย่าเดินเท้าช่วยนะ อ่ามา หายใจเข้าก้าวซ้ายค่ะ ไปด้านหน้า วางเข่าขวาปลายเท้าราบ กดสะโพก หายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขนยืดท้องเอนตัว หายใจออกลดมือลง รอบที่สามค่ะ หายใจเข้า หนึ่งมือพนมกลางอกหายใจออก สอง ยกสองแขนขึ้น หายใจเข้ายืดท้องเอนตัวดันสะโพก สาม หายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า สี่ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังให้สุดค่ะ ก้าวให้ยาววางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพก ห้า กลั้นหายใจก้าวซ้าย พุชอัพตัวขนานพื้นสายตามองไปด้านหน้า หก หายใจออกเข่าลง อกลง เจ็ด หายใจเข้าเลื้อยขึ้นมาเป็นงู แปด หายใจออกปักปลายเท้าแล้วยกสะโพก ห้า สี่ สาม สอง หายใจเข้าก้าวขวา วางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพก สิบ หายใจออกก้าวซ้ายขึ้นไปด้านหน้า เหยียดเข่า สิบเอ็ด หายใจเข้าแขนมาข้างหู ยกสองแขนขึ้นยืดตัวดันสะโพก สิบสอง หายใจออกลดมือลง อ่า สิบสอง นะ อันนี้ เดี๋ยวต่อไปพี่ดาวไม่พูดตัวเลขนะคะ จะพูดแต่ลมหายใจนะ ต่อไปรอบที่สี่ค่ะ หายใจเข้า มือพนมกลางอกหายใจออก ยกสองแขนขึ้น หายใจเข้ายืดท้อง หายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า ย่อเข่านิดนึงค่ะ ก้าวซ้ายไปด้านหลังให้สุดก้าวให้ยาว วางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพก กลั้นหายใจก้าวขวา push up หายใจออกเข่าลง อกลง หายใจเข้าเลื้อยขึ้นมาเป็นงู หายใจออกปักปลายเท้าแล้วยกสะโพก กดส้นเท้า ห้า สี่ สาม สอง ก้าวซ้ายค่ะ วางเข่าปลายเท้าราบ กดสะโพก หายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขนยืดท้องเอนตัว หายใจออกลดมือลง ต่อไปรอบที่ห้าค่ะ หายใจเข้า มือพนมกลางอกหายใจออก ยกสองแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า ก้าวขวาค่ะวางเข่าปลายเท้าราบกดสะโพกกลั้นหายใจก้าวซ้ายค่ะ push up หายใจออกเข่าลงอกลงหายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวซ้ายหายใจเข้ายกสองแขน หายใจออกลดมือลงอ่าต่อไปเดี๋ยวจะเป็นรอบที่หกนะคะนักศึกษาสังเกตไหมเวลาก้าวเท้าขวาไปขากลับก็ต้องเป็นก้าวเท้าขวากลับนะคะวิธีการทำนะต่อไปเอ่อรอบที่หกจะเป็นข้างซ้ายหกรอบซ้ายขวานับเป็นหนึ่งที่เราทำนี่เพิ่งแค่หกข้างเองนะแค่สามรอบครึ่งทางนะคะมาเดี๋ยวต่อไปพี่ดาวจะพูดยาวเลยนะคะมาหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้าก้าวซ้ายค่ะวางเข่าปลายเท้าราบกดสะโพกกลั้นหายใจก้าวขวา push up หายใจออกเข่าลงอกลง หายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวซ้าย วางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขนยืดท้องเอนตัวหายใจออกลดมือลงรอบที่เจ็ดค่ะหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า ก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกกลั้นหายใจก้าวซ้าย push up หายใจออกเข่าลงอกลงหายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวซ้ายหายใจเข้ายกสองแขนหายใจออกลดมือลงรอบที่แปดค่ะหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้าก้าวซ้ายวางเข่ากดสะโพกกลั้นหายใจก้าวขวา push up หายใจออกเข่าลงอกลงหายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวซ้ายวางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขน หายใจออกลดมือลงต่อไปรอบที่เก้าหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้าก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกกลั้นหายใจก้าวซ้าย push up หายใจออกเข่าลงอกลงหายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวซ้ายหายใจเข้ายกสองแขนหายใจออกลดมือลง รอบที่สิบค่ะหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกมือวางหายใจเข้าก้าวซ้ายวางเข่ากลั้นหายใจก้าวขวา push up หายใจออกเข่าลงอกลง หายใจเข้าเลื้อยหายใจออกยกสะโพกกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวซ้ายวางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขนหายใจออกลดมือลงอีกสองรอบเดี๋ยวเราจะมีค้างท่านะคะลองดูหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า ก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกกลั้นหายใจก้าวซ้าย push up ตัวขนานพื้นค้างไว้สายตามองไปด้านหน้า active ขาสองข้างค่ะกดฝ่ามือกดนิ้วกลางนิ้วมากว้างๆเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองเข่าลงอกลง หายใจเข้าเลื้อยอ่าดึงหัวไหล่ย่อนศอกบีบศอกเข้าหาตัวสายตามองมาด้านหน้าเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สังเกตที่หัวไหล่พี่แป้งนะคะหัวไหล่จะต้องดึงลงนะเราจะไม่เท้าแขนแขนจะต้องหัวไหล่จะต้องอยู่ห่างหูให้มากที่สุดแต่พี่แป้งลองทำแบบผิดสิคะอ่าแบบนี้ผิดไม่เอาอ่าดึงหัวไหล่หย่อนศอกดีค่ะปักปลายเท้าแล้วยกสะโพกดีค่ะกดส้นเท้าห้า สี่ สาม สองก้าวขวา วางเข่ากดสะโพกหายใจออกก้าวซ้ายหายใจเข้ายกสองแขนยืดท้องเอนตัวหายใจออกลดมือลงรอบสุดท้ายค่ะรอบที่สิบสองหายใจเข้ามือพนมกลางอกหายใจออกยกสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกลดสองมือลงวางข้างเท้า ก้าวซ้ายค่ะ วางเข่ากดสะโพก กลั้นหายใจก้าวขวา push up ตัวขนานพื้นค้างไว้สายตามองไปด้านหน้า เก้า แปด หายใจ เจ็ด active ขาสองข้าง หก ยืดสะบักยืดหัวไหล่ขึ้นมาฟูๆท้องไม่ห้อย สี่ สาม สอง เข่าลง อกลง หายใจเข้า เลื้อยอ่ะดึงหัวไหล่หย่อนศอกบีบศอกเข้ามาหาตัวสายตามองมาด้านหน้า ไม่จำเป็นต้องหักคอมองบนนะคะ แค่ดึงหัวไหล่ยืดคอยาวๆก็ใช้ได้ แปด หายใจ เจ็ด ปลายเท้าหลังราบอ่ะสังเกตที่แป้งนะคะ หก ห้า สี่ สาม สอง อ่ะปักปลายเท้าแล้วยกสะโพก ห้า สี่ สาม สอง ก้าวซ้ายระหว่างมือค่ะ วางเข่าขวาปลายเท้าราบ กดสะโพกหายใจออกก้าวขวา หายใจเข้ายกสองแขนยืดท้องเอนตัว หายใจออกลดมือลง อ่ะยืนเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกค่ะ มือวางข้างตัว พักอยู่ตรงนี้สักครู่นะคะ อ่ะนักศึกษาเวลาทำที่พี่ดาวบอกให้ดูคลิปนี้สัก หนึ่งถึงสอง รอบก่อน เสร็จแล้วให้ทำตามโดยการเปิดคลิปนี้แล้วฟังเสียงทำตามที่พี่ดาวบอกจะง่ายนะคะ เหมือนมีเหมือนมีคนนำคลาสสอนโยคะอยู่ในคลาสเลยก็แค่ทำตามและจัดระเบียบร่างกายให้ถูกทั้งหมด สิบสอง รอบนะคะ เวลาฝึกพยายามให้อยู่ในช่วงท้องว่าง ตื่นเช้าขึ้นมากินนมสักกล่องกินกล้วยสักหนึ่งลูกสมมุตินะ สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วมาฝึกตามนะคะ ไม่งั้นจะจุกนะ อย่ากินอิ่มแล้วมาฝึกนะคะ อ่าโอเค คลิปนี้ส่งตามกำหนดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ